สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับกรที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn ศูนย์เจ็ด ครับ วันนี้พามาดูหมีดำคุณผู้ชม Everest Wildtrak สี่คูณสี่ ทรงสุลต่านจัดแต่งจัดเต็มจัดเต็มคาราเบลทุกอย่างเลยล้อโช้คเบรกช่วงล่างจัดให้เรียบร้อยนะครับ มาดูกันครับว่า ตัวนี้ตกแต่งอะไรบ้างเริ่มจากด้านหน้าคุณผู้ชม ด้านหน้านะครับ สีรถเป็นสีดำตัวนี้ ออกไปคอนเซปต์ The Dark Knight นะคุณผู้ชมนะ ตัวอักษรคำว่า Everest นะครับจากฝาโปรง มันเป็นสีดำนะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานแต่เราได้ทำการปรับเปลี่ยนสีเพื่อให้ตัดกับสีตัวรถเพื่อได้เห็นเด่นชัดว่าตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak คุณผู้ชมนะฮะ กระจังหน้า F O R D ของ Ford ตัวนี้เป็นทรง Raptor วี หก นะครับ ทำสีดำเงานะครับเพื่อเขาเรียกว่า matching กับตัวรถคุมโทนมากๆนะฮะกล้องสามร้อยหกสิบองศายังมีให้อยู่นะครับ อยู่ด้านใต้ตัวนี้นะครับพร้อมกับตัวทำความสะอาดกล้องมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี นะครับลูกค้าอยากได้ดำผมเลย wrap ตัว smoke ดำไว้ให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าไฟตัวนี้ของเจ้า Wildtrak ตัวนี้มันเป็น Bi-Matrix แอล อี ดี ตัวนี้ส่องสว่างมากๆอยู่แล้วส่องสว่างแบบ เขาเรียกว่าป่าแตกเลยแต่ไม่รบกวนสายตาของผู้ชมนะครับ Bi-Matrix แอล อี ดี เป็นยังไง Bi-Matrix แอล อี ดี ไฟหน้าสามารถ calibrate หาองศามุมถนนได้นะครับปรับตามมุมถนนนะครับเวลาถนนสูงต่ำมันจะ calibrate นะครับแล้วก็ยิงเป็นแสงออกไปลำเพราะว่าลูกแก้วเป็นโปรเจคเตอร์นั่นเองนะฮะด้านบนคือไฟสูงครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับจะมีไฟลูกแก้วอยู่ด้าน ข้างด้านนี้อีกหนึ่งอันนะครับเวลาส่องสว่าง เราหักมุมล้อนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ D หรือเราจะเลี้ยวมันจะเลี้ยวตามล้อด้วยนะครับมันจะ pan ออกมานี่คุณผู้ชมเวลาเราไปเข้าป่าหรือว่าถนนมืดๆเนี่ยมันสามารถมองเห็นทัศนวิสัยด้านข้าง อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับแต่ต้องเข้าเกียร์ D นะคุณผู้ชมนะ นะครับ ไฟตัวนี้มันสามารถเขาเรียกว่า เป็นสูงต่ำอัตโนมัติกรณีที่เราขับรถต่างจังหวัดนะครับไม่มีแสงไฟใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับมืดๆเลยไฟหน้าไฟสูงมันจะตบขึ้นสูงให้อัตโนมัติคุณผู้ชมนะครับแต่ในกรณีที่รถสวนทางมาในระยะเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ไฟรถเพื่อร่วมทางมากระทบหน้ารถ ของเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับ ไฟสูงตรงนี้ที่มันทำงานเปิดอยู่คุณผู้ชม ดูแขนผมนะ มันเปิดขึ้นสูงแบบนี้นะครับในกรณีที่รถสวนทางมาเจ็ดร้อยเมตรไฟตัวนี้จะ dip ต่ำลงอัตโนมัตินะครับแล้วจะ pan ออกข้างแต่ไฟด้านนี้ด้านซ้ายมือผมเนี่ยมันจะติดอยู่ปกติแล้วก็ pan ออกด้านข้างนะครับนี่คือความฉลาดของ Bi-Matrix แอล อี ดี แล้วในกรณีที่เราขับตามรถคันข้างหน้า นะครับไฟมันจะส่องเข้าไปในกรณีเปิดไฟสูงนะไฟมันจะไม่ส่องเข้าไปคุณผู้ชม มันจะแหวกออกข้างและ dip ลงต่ำนะครับมันสามารถ calibrate หาเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ที่ทำงานร่วมกับกล้อง centering ที่อยู่ด้านบนจับแสงมันจะแหวกออกให้เลยนะมันจะไม่สะท้อนเข้าไปในกระจกบานหลังของรถคันข้างหน้าแล้วก็ ไปโดนกระจกมองหลังมันจะทำให้เขาเรียกว่าถ้าไม่มีระบบนี้มันจะทำให้แสบตาแต่ตัวนี้มันจะแหวกให้อัตโนมัตินะ นี่คือความชาญฉลาดของ Bi-Matrix แอล อี ดี Daylight ทรง C-Clamp นะครับ มี แอล อี ดี ให้ทั้งหมด หก ดวงคุณผู้ชม ตัวนี้ทำงานคล้ายๆกัน กลางคืนจะสว่างมากนะครับ แล้วก็ ในระยะ เจ็ดร้อย เมตร มีไฟมากระทบ ตัวนี้มันจะหรี่แสงให้อัตโนมัติด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือ ไฟหน้าแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี ที่มีอยู่ในตัวท็อป ไม่ว่าจะเป็นไทเทเนียม สี่คูณสี่ นะครับ ตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับ มีระบบพวกนี้ให้หมดเลยนะครับ ลงมาอีกหน่อยครับ กันชนหน้านะครับ ได้ทำการปรับเปลี่ยนตัวนี้เป็นรุ่นของ เอ เค ซี นะครับ ตรงรุ่นเจ้า Wildtrak นี่เลยนะครับ เพิ่มเหลี่ยมเพิ่มสันเพิ่มมิติตัวรถ เพิ่มความดุดันนะครับ เซ็นเซอร์ยังมีให้เหมือนเดิมคุณผู้ชม เซ็นเซอร์ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ หก จุดนะครับ บางรุ่นนะครับมี สี่ จุดทำไมเซ็นเซอร์ถึงมี หก จุด เพราะตัวนี้สามารถถอยจอดได้คุณผู้ชม ถอยจอดเข้าซอง ถอยจอดเลียบข้างฟุตบาทได้นะครับ มันจะคำนวณตัวนี้เพราะมีกล้องรอบคันด้วยนะครับ เราสามารถไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องถอยจอดเองได้ ระบบช่วยจอดจะจัดการให้หมดนะครับ พวงมาลัยก็ไม่ต้องจับนะฮะ ลงมาอีกหน่อยครับ ตัวนี้สำคัญมากกับ Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวนี้รักษาระยะห่างเองขับเองเบรกเองอัตโนมัตินะครับ ยกตัวอย่างว่าเราขับรถตามรถคันข้างหน้านะครับ รถคันหน้าขับอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราขับอยู่ หนึ่งร้อย นะครับ กด Adaptive Cruise Control ตัวนี้มันสามารถจับระยะแล้วก็ทำงานตามความเร็วแปรผันของรถคันข้างหน้าเอาง่ายๆแบบว่ารถคันหน้าเร่งเราเร่งรถคันหน้าชะลอเราชะลอรถคันหน้าเบรกเราเบรกจนถึงระยะหยุดนิ่งเลยนะครับ แล้วก็เบรกอยู่ประมาณ สาม วิ สมมุติมันรถคันหน้าจอดนะครับ แล้วก็เราเบรกอยู่นะครับ จอดเราจอดเป็นการภายใน สาม วินาที มันจะออกตัวให้เองด้วย แต่ถ้าหลังจากนั้นระบบมันจะตัด เราต้องเปิดใหม่นั่นเองนะครับ นี่ก็คือด้านหน้าของเจ้า Wildtrak เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับคุณผู้ชม เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ไบเทอร์โบนะครับ ทำงานในรอบต่ำและรอบสูง ไบเทอร์โบคืออะไร คือไบเทอร์โบก็คือเทอร์โบที่ทำงาน ด้วยกันนะครับ มีให้ด้วยกัน สอง ลูก ลูกเล็กกับลูกใหญ่ทำงานรอบต่ำรอบสูง ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์ e-shifter สิบ สปีด ห้องเครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โช้คฝากระโปรงติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยสำหรับลูกค้าแล้วครับ เครื่องจะจัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ สังเกตดูว่ามันจะต่ำกว่าตัวบอดี้นะครับ แล้วตัวนี้โหลดลงมาอีก สอง นิ้วมันต่ำลงมาอีกนะครับ เวลา maintenance เนี่ยมันง่ายนะครับ ตรงกลางเราก็จะไม่มีสายพานมู่เล่แล้ว เราเป็นแยกการทำงานระหว่างตัวพัดลมระบายความร้อนของหม้อน้ำกับตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะดันไปอยู่ข้างหลังนะครับ มันจะเขาเรียกว่า safety ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุจากด้านหน้านะครับ เวลาเกิดอะไรขึ้นมา มันจะไม่ถึงตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ สายพานมู่เล่ก็จะไม่มีแล้วตรงนี้นะครับ ทำงานใครทำงานมัน พัดลมหม้อน้ำก็ควบคุมโดยดีเลย์นะครับ ไบเทอร์โบ เทอร์โบอยู่นี่ลูกเล็กและก็ลูกใหญ่นะครับ ทำงานในรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนั่นเองคุณผู้ชมเวลาเรา kick down นะครับมันสามารถต่อเนื่องได้เลยนะฮะ เวลาลูกเล็กทำงานก็อยู่ในความเร็วไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับแต่พอฟาดจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง สามพันห้าร้อย เนี่ยลูกใหญ่ทำงานแล้วนะครับ Electronic Brake Booster มีมาให้เบรกไฟฟ้าครับตัวนี้ทำไมต้องมีเบรกไฟฟ้าเพราะว่ามันทำงานร่วมกับ Adaptive Cruise Control แล้วก็กล้อง Centering ที่จับคนโดนถนนหรือเป็น lane keeping นะครับที่มันสามารถเบรกเองชะลอเองตัวนี้มันใช้งานร่วมกันด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเบรกหม้อลมธรรมดาตัวนี้ระบบพวกนี้จะใช้งานไม่ได้นะฮะ เครื่องยนต์ฝาครอบเครื่องก็มีโฟมชนิดพิเศษเราสามารถเขาเรียกว่า เอามือจับแบบนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะ และสามารถดูดซับความร้อนได้ดีทำให้ความร้อนไม่กระจายไปทั่วห้องเครื่องนั่นเองทำให้แบตเตอรี่หรือแอร์เนี่ย แอร์เนี่ยทำงานเย็นเร็วมากๆแบตเตอรี่ก็อายุการใช้งานมันจะดีขึ้นนะครับจาก ทำงานอยู่สองปีนะครับอาจจะเพิ่มเป็นสามปีหรือสี่ปีแล้วแบตตัวนี้มันเป็นแบตที่ดีด้วยเป็นแบตแบบ เอ จี เอ็ม ของ FoMoCo เป็นแบตแบบเจลนะครับด้านในเป็นเจลแล้วก็มีโครงกิจที่ safety เวลากรณีที่ลูกค้า ไปออฟโรดในกรณีรถยกสูงนะเป็นแบบ โฟร์ wheel นะฮะเพราะว่าแบตตัวนี้ติดตั้งมาตั้งแต่ตัว ตัวเริ่มของเจ้าตัวนี้เลยนะครับตัว Next Gen อะไรพวกนี้ครับจะมีมาให้เรียบร้อยนะครับโครงกริดมันก็จะป้องกันเวลามีการเอียงของตัวรถของเหลวจะไม่ กระเด็นออกมาทำลายชิ้นส่วนของห้องเครื่องนั่นเองจ่ายไฟลึกจ่ายไฟดีถึง แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับทำงานพร้อมกับ Alternator หรือไดชาร์จที่มีพละกำลังถึง สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ จ่ายไฟนิ่งจ่ายไฟลึกไม่ต้องกลัวว่ามันจะสะดุดนะครับเพราะว่าระบบไฟฟ้าหรือช่วยเหลือการจอด ไอช่วยเหลือการขับขี่นะครับมีฟังก์ชันเยอะแยะของเจ้าตัว Everest Wildtrak ตัวนี้ระบบไฟฟ้าค่อนข้างเยอะแบตเตอรี่ต้องดี ไดชาร์จต้องมีพละกำลังที่ว่ามหาศาลนะครับแต่ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าระบบพวกนี้เราจัดใหม่หมดเลยไม่เหมือนกับตัวเก่าแล้วนะครับแอร์อยู่ด้านนี้เรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะคุณผู้ชม นี่ฮะ วางแบบเขาเรียกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนกับ แนวอเมริกาครับเพราะว่าเราสัญชาติอเมริกาอยู่แล้ว นะครับ เก็บโล่งเก็บโล่ง มาถึงด้านข้างกันบ้างครับไล่ข้างมานี่เลยคุณผู้ชม ช่วงล่างได้ทำการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับตัวนี้โหลดลงมาสองนิ้วนะครับสังเกตดูว่าถ้าโหลดลงมาสองนิ้วเนี่ย ระยะห่างจากซุ้มล้อกับตัวล้อเนี่ยอยู่ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับถ้าสูงกว่านี้ก็คือไม่ได้โหลดนะครับตัวนี้ล้อก็เป็นล้อเวกนะครับตัวนี้เป็นล้อ flow forming นะครับเป็นล้อเบานะครับล้อเบามันดียังไงมันดีที่ว่าภาระของโช้คเนี่ย ไม่มากทำงานได้ดีเวลา rebound โช้คเนี่ยครับล้อมันเบานะครับมันจะไม่ทำงานหนักแต่ถ้าเป็นล้อ cast หรือล้อปกติล้อไทยล้อบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นล้อ cast นะครับล้อมีสามประเภทล้อ cast flow forming แล้วก็ forged นะฮะ ตัว Force ก็จะแพงเป็นหลักแสนเลยครับ ตัวนี้ก็เกือบเกือบแสนอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็น flow forming มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ น้ำหนักเบามีความทนทานสูง รัดด้วยยาง Toyota Open Country ตัวนี้เป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ โตโยต้าไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับ ดอกยางตัวนี้นะครับ เป็น อาร์ ที นะครับ ขับได้ทั้งถนน ดำแล้วก็ลูกรังนั่นเองนะครับ ไฮไลท์อยู่ที่เบรกเลยคุณผู้ชม ตัวนี้พาราเมล่า ยี่สิบ แซด จานขยาย สี่ร้อยสิบ มิลนะครับ ที่เขาบอกว่าเบรกกันแบบถนนย่นคือตัวนี้เลยนะฮะ ภายในลูกสูบมีอยู่ หก ลูกนะครับ ลูกเล็กสลับกับลูกใหญ่ ทำไมต้องมีลูกเล็กด้วย เพราะในกรณีที่เราขับรถ แล้วเวลาเราเลียเบรกหรือความเร็วไม่สูงเนี่ย ลูกเล็กมันจะทำงานก่อนคุณผู้ชม มันจะบีบเข้ามาก่อนนะครับ พอหลังจากนั้นถ้าเราใช้ความเร็วสูงแล้วก็เบรกกระแทกเบรกเนี่ย ลูกใหญ่มันจะทำงานพร้อมกันนะครับ ที่เขาบอกว่าเรียกก็ที่บอกที่เขาบอกว่าเบรกแบบถนนย่นนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ ตัวนี้เวลา เขาเรียกว่าใช้งานเวลามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าเบรกราคา สองแสน กว่าเนี่ย ไม่แพง หนึ่ง safety ตัวคุณเอง สอง safety ครอบครัวคุณ เพราะว่าตัวนี้เป็น พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ ปีกนกปรับองศาใส่มาให้เรียบร้อยครับ ทำไมต้องเปลี่ยนโช้คโหลดมาต้องเปลี่ยนนะครับ เป็น Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ sub tank ปรับ แปด ระดับนะครับ เพิ่ม performance ในการขับขี่ ให้ดีมากขึ้นนะครับ โช้คเดิมดีไหมดี แต่โช้คเดิมโหลดไม่ได้คุณผู้ชม แล้วรถที่โหลดเนี่ยลูกค้าผมเนี่ย ขับรถเร็วนะครับ เวลารถโหลด มันเตี้ยเนี่ยมันจะอยู่กับถนนมากขึ้น แล้วเวลา มันโยนหรือเวลามันเข้าโค้งมันจิกโค้งเนี่ยมันจะบุ๊บมัน คืนตัวได้เร็ว มันจะไม่โยนขึ้นไปแล้ววืบเหมือนจะลอยจะหลุดโค้ง นี่คือ performance ของช่วงล่างของ Profender และเป็นตัวท็อปสุดคุณผู้ชมนะครับ งบแค่นี้ผมว่ากับชีวิตคุณลูกค้า ไม่แพง ผมบอกเลยว่าไม่แพงนะฮะ ลูกค้าสุลต่านส่วนมากต้องจัดทรงนี้อยู่แล้วนะครับ มาถึงกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับคุณผู้ชม พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่อยู่ด้านใต้ตัวนี้ด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างมีมาให้นะฮะเวลาเราลงจากรถนะครับ เวลากลางคืนเราได้มองที่พื้นว่ามีสิ่งที่ควรเหยียบหรือไม่ควรเหยียบนะฮะดูกันได้ชัดเจนนะครับ ใส่ใจนะฟอร์ดเขาใส่ใจทุกจุดเลยจริงๆนะครับ ประตูเป็น แบบ keyless นะครับกุญแจก็เป็นแบบ immobilizer นะครับ เราล้วงไปอย่างเงี้ยเปิดได้เลยนะครับ แตะ ล็อกนะครับกุญแจต้องอยู่กับตัวนะคุณผู้ชมนะเนี่ยพอล้วงปุ๊บเปิดเนี่ยเรียบร้อย นะครับ บันไดข้างเป็นบันไดเดิมโรงงานนะ สวยอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมีตัวกันลื่นให้เรียบร้อยนะครับ สัญลักษณ์ Wildtrak มีมาให้เหมือนเดิม ราวหลังคาแหลบสีดำให้เรียบร้อย คุมโทนหมดแล้วตัวนี้นะครับ ตัว Wildtrak กับตัวไทเทเนียมมันจะต่างกันตรงราวหลังคานะครับ แล้วก็ ภายนอกที่เป็นโครเมียมนะครับ เจ้าไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นโครเมียมซะเยอะตัดโครเมียม แต่ลูกค้าถามว่า Wildtrak กับไทเทเนียม Wildtrak มันท็อปกว่าไทเทเนียมไม่ได้ท็อปหรอก ที่จริงมันท็อปด้วยกันทั้งคู่ มันต่างกันแค่นี้คุณผู้ชม เครื่องยนต์ตัวเดียวกันบล็อกเดียวกันฟังก์ชันเหมือนกัน ออปชันทุกอย่างเหมือนกัน ต่างกันแค่ตัดคิ้วโครเมียมเพิ่มความหรูหราแค่นั้นเองนะครับ ล้อหลัง ขนาดเท่ากันกับด้านหน้านะครับ นะครับ คาลิปเปอร์หลังก็เป็น สี่ pot นะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะฮะ จานหลังเป็น สี่ร้อย มิลคุณผู้ชม ช่วงล่างด้านหลังก็เป็น Profender Sub Tank ปรับ แปด ระดับเช่นเดียวกันนะครับ เพิ่มมาอีกอย่างระบบ Watt Link นะครับ ช่วงล่างมีด้วยกัน สี่ห้า อย่าง Four Link Five Link Multi Link Watt Link เป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดนะครับ เราจับมายัดเข้าอยู่ในเจ้า ไอตัวเอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะครับมีจะมีแขนอยู่ด้านหลังที่ยึดอยู่กับเพลานะครับ เพื่ออะไรเพื่อเวลารถลอยตัวนะครับ ตัวนี้มันจะรั้งให้ล้ออยู่บนพื้นมากที่สุด เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำแล้วก็ความนุ่มนวลจะมีขึ้นมาด้วยนะครับ ช่วงล่าง Watt Link เนี่ยจะอยู่ในพวกรถยุโรปที่เป็น เอส ยู วี แท้ๆนะครับผมจะพูดทุกคลิปว่า เอส ยู วี แท้ๆไม่ใช่ ซี อาร์ วี นะ ไม่ใช่รถ Captiva นะ เอส ยู วี แท้คืออะไรคุณผู้ชม Land Rover Audi นะครับ แล้วก็ Cayenne พวกนี้คือ เอส ยู วี แท้ๆแต่อย่างเราเนี่ยคือ พี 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 รถ อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะครับ แต่มายัดอยู่ในตัวนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถราคาเลนส์ไม่เกิน สอง ล้าน แต่ได้ เขาเรียกว่าออปชั่นเหมือนรถราคา หก ล้าน เจ็ด ล้านนะฮะ ด้านท้ายนะครับทำ smoke ดำนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ทั้งระบบเช่นเดียวกันนะครับ สเกิร์ตหลังก็ เอ เค ซี นะครับ สวยงามมาก มันดุอ่ะคุณผู้ชมนะฝาท้ายก็เปิดได้เป็น สี่ ฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเปิดจากด้านใน เปิดจากกุญแจ เปิดจาก ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี kick sensor ให้ นะครับ ของเต็มหลังรถเลยคุณผู้ชมเอ้ยคุณผู้ชม ของเต็มหลังรถเลยคุณผู้ชม แล้วก็เบาะแถวสามเนี่ยมันปรับไฟฟ้านะ มันปรับไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตหรือเทรนเนี่ยจะเป็นดึงแบบมือเป็น manual นะฮะนี่ระบบเขาเรียกว่าตัวนี้บังอยู่นี่เนี่ยเป็นไฟฟ้าพับขึ้นพับลงได้ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ kick sensor มีมาให้ครับ เวลาถือของเยอะๆเราก็ ใช้เท้าเตะกุญแจต้องอยู่กับตัวนะกุญแจต้องอยู่กับตัวนะฮะ ท่อนะครับได้ทำการปรับเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกัน ใส่แบรนด์ญี่ปุ่นชื่อดังด้วยครับ เอช เค เอส ปลายคาร์บอนแท้นะฮะตัวนี้เพิ่มกำลังแรงม้าอยู่ สี่ถึงห้า ตัว ถามว่าขับแล้วรู้สึกไหม ไม่รู้สึก ที่ผมขับมาไม่รู้สึกนะแต่เขาบอกว่ามันเพิ่มขึ้นมาแต่อย่างว่าครับเพิ่ม สี่ถึงห้า ตัวมันไม่รู้สึกแน่นอนนะครับมันวัดไม่ได้นอกจากเราไปขึ้น ตัว เขาเรียกอะไร เออเราจะไปขึ้น dyno dyno เราจะรู้ว่ากราฟมันจะขึ้นเลยว่าเพิ่มจากเดิมกี่ตัวใส่ท่อไปเพิ่มกี่ตัวแต่วิ่งบนถนนดำอ่ะมันไม่รู้อยู่แล้วพี่นะครับคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านในครับ เบาะคู่หน้าเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ตัดด้วยคลิปส้มที่เป็น signature ของเจ้า Wildtrak นะครับ มีรุ่นเดียวที่ได้จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ตัวหมอนตรงก็ปักคำว่า Wildtrak คุณผู้ชม พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวนี้สามารถเขาเรียกว่าปรับหน่วงอัตโนมัติในกรณีที่เราขับความเร็วสูงๆได้ เป็นพวงมาลัย multifunction Ambient Light มีมาให้หน้าจอคอนโซลนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเกวัดให้ด้วยนะฮะ ไม่ต้องไปติด Defi เพิ่มนะคุณผู้ชมนะ นะครับ มีความร้อนบอกความร้อน อุณหภูมิเกียร์ อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง เลนส์น้ำมันวิ่งได้เท่าไหร่อยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ ผมไม่อยากขึ้นไปตัวรถก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่พรมใส่พรมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงคอนโซลกลางครับ ตัวนี้หน้าจอเป็น touch screen นะครับ เป็น Sync โฟร์ เอ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ เป็นขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะฮะ ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างอยู่หน้าจอนี้หมดเลยนะครับ แม้แต่คู่มือการขับขี่ก็อยู่ในหน้าจอไม่ต้องไปเปิดสมุดเล่มแล้วนะครับ เกียร์เป็น e-shifter เป็นหัวเกียร์สั้นๆ สิบ speed นะครับ ปรับ manual ได้ด้วยนะครับ บวกลบตรงด้านข้างนะฮะ ตรงด้านข้างตรงนี้นะฮะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้คุณผู้ชมนะครับ ตัว Parking Assist นะครับ ตัวถอยจอดเองอัตโนมัติมีมาให้นะครับ ระบบ Traction Control มีมาให้ขับ สี่ แบบฉุกเฉินกดได้เลยเป็นขับ สี่ เลยนะครับ กรณีที่เรากดไม่ทัน วงแหวนตัวเนี้ยนะครับ นอกจากที่มีขับ สอง แล้วนะครับ สี่ High สี่ Low ตัวนี้ยังมีโหมดขับขี่อีกถึง หก โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับ โหมดถนนลื่น โหมดลากจูง โหมดโคลนล่อง โหมดทราย แล้วก็เวลาเราปรับโหมดต่างๆเนี่ย ตัวเบรกที่เป็น electronic brake booster มันจะจ่ายแรงดันน้ำมันเบรกไม่เหมือนกัน แล้วแต่โหมดนั้นว่าใช้งานหนักใช้งานน้อยมันจะอัดฉีดไม่เหมือนกันนะครับ ตามโหมดการขับขี่นั่นเองนะครับ นี่ก็คือคร่าวๆนะครับ ผมรีวิวไปหลายคันแล้วครับ แบบเอาละเอียดละเอียดเลยก็ลองไปย้อนดูในช่อง James Gorn ศูนย์เจ็ด แล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ รถสวยเดินผ่านไปแล้วไม่กลับมารีวิวไม่ได้นะครับผู้ชมนะ หล่อแบบนี้ทรงสุลต่านแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อมาที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า หก ห้า สอง หก สอง เก้า นะครับ หรือคอมเมนต์มาที่ช่อง YouTube James Gorn ศูนย์เจ็ด ก็ได้ ผมมี Facebook Fanpage ด้วย James Gorn ศูนย์เจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีไฟแนนซ์จัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมเลยนะครับ ไม่ต้องมาที่โชว์รูมอยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้เลยนะครับ สะดวกสบายเดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมนะ ออนไลน์ออนไลน์เรียบร้อย วันนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณมากๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกับช่อง YouTube Channel ลาไปกับเจ้า Everest Wildtrak หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท ไม่รวมตกแต่งนะคุณผู้ชม วันนี้สวัสดี ขอบคุณครับ